สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับผม วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPad Gen เก้า นะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับผม โอเค มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับมาดูรอบๆเครื่องก่อนนะครับ ตัวเครื่องนี้แทบไม่มีรอยเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ สภาพเครื่องนี้คือสภาพมือหนึ่งเลยนะครับนี่นะฮะ สี Space Gray ด้วยนะครับ สีดำๆอย่างนี้นะฮะดำๆเทาๆนะครับ สวยๆเลยครับ นี่ฮะ นี่นะครับ สภาพสวยมากๆ ด้านหลังนะครับนี่นะครับ เงางามนะครับแวบๆนะครับโอ้ย เป็นรอยมือผมบ้างนะครับ ขออภัยนะฮะ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ด้านหลังนี่นะฮะ กริบๆนะครับนี่นะฮะ ทัชสกรีนหน้าจอลื่นๆนะครับนี่นะฮะ แล้วก็มาดูกันที่หน้าจอนะครับ ตัวนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะเห็นไหมฮะนี่ฮะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับนี่นะครับเป็น iPad รุ่นที่ เก้า นะครับ เป็นเครื่องไทยนะครับ ความจุ หกสิบสี่จิกนะครับผมตัวนี้เป็นตัว Wi-Fi นะครับ ปรับแสงลดแสงได้ปกตินะครับนี่นะฮะปรับแสงลดแสงได้ปกติเลยนะครับนี่นะฮะ True Tone ทำงานได้ปกตินะครับไม่มีปัญหาใดๆนะครับ เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะเคยซ่อมนะครับนี่นะฮะ แต่ไม่ค่อยได้ใช้งานครับประเด็นนะครับ โอเค แล้วก็มา test กันที่เสียงนะครับอ่ะ test เสียงกันสักนิดนึงนะครับ นี่ฮะเสียงดังกระหึ่มสะใจนะครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงได้ปกตินะครับนี่ฮะ ปุ่มกดนะครับกดได้ปกติเลยนะครับนี่ฮะไม่มีจมไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับนี่ครับสวยๆเลย แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันที่ การถ่ายรูปนะครับ หรือดูกันที่กล้องนั่นเองนะครับนี่นะฮะ โฟกัสแสงได้ปกตินะครับนี่นะฮะ zoom in zoom out ได้ปกตินะครับนี่นะครับ ได้ปกติเลยนะครับ โอเคสักรูปหนึ่งนะครับชึบนี่นะฮะ รูปที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่นะครับ ก็จะคมชัดกันเบอร์นี้เลยนะครับนี่นะฮะคมชัดกันอย่างนี้เลยทีเดียวนะครับ โอเค ต่อไปก็มาเช็คกันที่กล้องหน้านะครับ หรือกล้องเซลฟี่นะครับนี่นะฮะ นี่นะครับรูปที่ถ่ายเมื่อสักครู่เลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้กันนะครับ ผมเรียกว่าทำงานได้ทุกฟังก์ชันนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ตัวนี้มากันครบกล่องนะครับใบส่งใบเสร็จอะไรมากันมีพร้อมหมดนะครับนี่นะฮะใบส่งใบเสร็จมีครบหมดนะครับนี่นะฮะ โอเค แล้วก็รวมถึงตัวที่ใส่เขานะครับ cover เขาตั้งแต่ซื้อมาก็ยังอยู่นะครับ นะฮะหัวชาร์จสายชาร์จอยู่ครบหมดนะครับผมนี่นะครับเป็น iPad รุ่นที่ เก้า นะครับ หกสิบสี่จิกนะครับตัวนี้เป็นตัว Wi-Fi นะครับนี่นะฮะ สี Space Gray เนาะเรียกว่ามาครบกล่องนะครับผมมงคู่มืออะไรอยู่ครบหมดนะฮะนี่นะ คู่มงคู่มืออยู่ครบหมดนะครับ ขออภัยนะฮะนามบัตรหาย นี่ <laughs> นะนามบัตรขอนามบัตรขึ้นมาก่อน โอเคนะครับ ถ้าได้สนใจนะครับก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องแล้วก็ราคานะครับ จะแจ้งกันทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ